อ่าฮะอ่า
ผมตั้งสงสัยอยากให้อาจารย์อารักษ์ช่วยวิเคราะห์ว่าไอ้ที่อัดลงไปฉีดลงไป
ครับ อืม
แจกทั้งแถมทั้งคนละครึ่งทั้งคนละค่อน
<chuckles> ครับ
นั่นแปลว่า มันฟอดฟอดฟอดแบบที่อาจารย์อารักษ์
อืม มันรั่วที่ไหน
มันก็รั่ว
<chuckles>
มันผมว่ามันคงรั่วทุกส่วนนะครับครับ
มันไม่มีแรงดันเลยเห
อ่าฮะ
ครับมันไม่มี
รอ
เออ
แรงครับ
ครับ
ที่ผมบอกไงครับ
มันยังติดลบอีก
ที่มันดูดีมันคือมัน PR ครับมันเหมือนทำเป็น
อืม
อ๋อ
อีเวนต์แล้วก็ PR เฉยๆมันเลยดูดีแต่เราก็วิเคราะห์มาตลอดนะครับว่าเรามองไม่เห็นประโยชน์ของเรื่องไออีเวนต์ต่างๆเหล่านั้นเลยหนึ่งคือสิ้นเปลืองสองก็คือแก้ไม่ตรงจุดเป็นเรื่องของ demand side ที่เราบอกประจำนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือวันนี้คุณต้อง
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่
supply side คุณต้องประคับประคองผู้ประกอบการใส่เงินเข้าไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวให้ทั้งหมดเนี่ยมันหมุนได้เดินได้ทำอะไรได้นะครับแต่ไม่ใช่ไปให้ทาง
อืม ครับ
demand side เพราะ demand side มันก็จะจำกัดนะถามว่า
อืม
demand side คนที่ได้เงินเป็นคนที่ควรได้ไหมหรือคนที่จองได้หรือได้สิทธิ์ต่างๆเนี่ยบางเป็นคนที่สมควรได้ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับอย่างคนละครึ่งนี่ชัดเจนคนที่สมควรได้เนี่ยจองไม่ได้คนที่ได้
อืม ครับ ครับ อ่า ใช่
ไม่ควรได้เพราะ
คน เออคน
มีเงินอยู่แล้วเป็นข้าราชการเป็นอะไรต่างๆอยู่แล้วครับ
แล้วอยู่ในเมืองทั้งนั้นที่ได้เออ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต
นี่ครับ ครับ
เออ
เพราะนี่คือความลักลั่นที่มันเกิดขึ้นผลก็คือว่าการนำไปจับจ่ายใช้สอยมันก็มีข้อจำกัดอีกเพราะว่าคุณเล่นให้ทุกคนเนี่ยต้องเข้าสู่ระบบ กระเป๋าตังค์ถุงเงินอะไรของคุณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ความพร้อมของการประกอบการของผู้ประกอบการเขาพร้อมหรือที่ทำแบบนั้นนะผลก็คือพี่ก็ลองคิดดูนะครับว่าคนที่เข้าไปสู่ในระบบคนละครึ่งก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับที่เป็นร้านค้าเนี่ยก็มีในหลักเป็นแสน
ครับ ครับ
ทั้งที่เขาบอกอยู่แล้วว่าผู้ประกอบการของเราเนี่ยมันมีเป็นล้านล้านราย
ครับ ครับ
ใช่
อันนี้ก็จะชัดเจนว่าคุณเข้าอยู่ในระบบจริงที่จะได้ประโยชน์จริงๆมันไม่ถึง 30% 20% 30% ของผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ
3ล้านราย ตัวเลขมันถึงล้าน
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นให้เข้าอยู่ในระบบ1ล้านรายก็แปลว่าเข้าไปได้แค่ 30% เอง
ไม่ถึง
อืม
ครับ
ด้วยจริงๆไม่ถึงหลักแสนเนี่ย
ครับ
ครับ
200,000 รายเท่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือจุดใหญ่ที่ว่าอ้าวแล้วนโยบายมันไม่ได้ทั่วถึงนะครับนโยบายมันเป็นแค่อีเวนต์ออกมาเป็นอะไรออกมาที่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายคือพูดง่ายคือใช้เงินไม่เป็นอ่ะใช้เงินโดยคนที่ไม่รู้ว่าเม็ดเงินที่ใส่ไปมันจะวิ่งไปไหนนะครับแล้วก็มา enjoy รายงานแหมคึกคักแหมจองเต็ม
เออ ครับ ครับ อืม ครับใช่ อืม
นะพวกภาครัฐก็จะออกมาโอ้นี่เว็บล่มแทนที่จะโทษตัวเองกลายเป็นพูดแบบภูมิใจอีกว่าคนสนใจใช่ไหมคือ
อืม <laughs> เออ
ทัศนคติของ คนที่ทำงานเกี่ยวด้านนี้ผมว่ามันผิดไปหมดนะครับครับว่างๆก็ต้อนเข้าไปในห้องนึงแล้วไฟช็อตสักทีหนึ่งมันกลับขั้ว <laughs> มันจะได้กลับขั้วบ้างนะครับก็คือเฮ้ยนี่เราทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเราไม่ควรจะมา
ครับ <laughs> ครับ <laughs> เออ
ตอนใครอาจารย์
ดีใจในเรื่องแบบนี้นะ
ตอนคนทำงานหรือตอนรัฐมนตรี
ครับ
ผมว่าตอนทั้งหมดนะครับ
<laughs> เออ
เอาคนทำงานด้วยอะไรด้วยเพราะผมมีความรู้สึกว่าเขามีความคิดไม่ใช่อุทิศที่จะช่วยเหลือจริงๆอะครับเหมือนกับว่าถูกสั่งให้มา
ครับ อืม
เหมือนกับแล้วก็เป็นบุญคุณนะนี่ฉันมานี่ฉันเสียสละมานะนู่นนี่อะไรแบบนี้ครับแล้วก็มองความยากลำบากของคนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่ใส่ใจอะนะครับผมว่าตรงนี้ครับคือจุดหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่าโควิด
อืม อืม
ครั้งนี้เป็นอะไรที่เลวร้ายจริงๆนะครับเพราะทุกคนยากลำบากจริงๆนะครับลองนึกภาพดูโอ้โหจากอะไรที่เคยทำมาค้าขายเนี่ยต้องมาหยุดหมดอะไรหมดเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม
มันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากมากแล้วที่สำคัญคือหยุดแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีอย่าง
อา ครับ
ครบถ้วนอย่าง ตรงตามความต้องการอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมมีตัวเลขที่
อืม
สภาอุตสาหกรรมก็แล้วกันนะครับเขาทำมานะครับสภาอุตสาหกรรมเขาก็ทำเรื่องดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมรายเดือนประจำเดือนกุมภานะครับเดือนที่แล้วเนี่ยแหมเขาก็อุตส่าห์บอกนะครับว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะจาก
ครับ อืม ครับ
83.5 เป็น 85.1 คืออะไรครับก็คือต่ำกว่า100คือยังไม่เชื่อมั่น
อืม ครับ
นะครับมันเพิ่มขึ้นจริงๆแต่มันไม่เชื่อมั่นแล้วก็มาดูในรายละเอียดก็จะพบว่าถ้าเป็นรายขนาดอุตสาหกรรม
อืมๆ ครับ
ปรากฏว่าขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
มีความเชื่อมั่นในระดับ 103.3 คือดีกว่า100นะดีกว่า 100ถือว่าดีนะครับนะ
อืม ครับ อือฮึ
ขนาดกลาง 85.9 ครับ
อืม
ขนาดเล็ก 64 ครับ
โอ้
อืม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นนี่มันชัดเจนเลยสภาอุตสาหกรรมไปทำอะไรอยู่นะครับสภาอุตสาหกรรมต้องไปดูสิครับอุตสาหมีดัชนีออกมาทุกเดือนว่าขนาด
อืม
อุตสาหกรรมขนาดย่อมบอกว่าความเชื่อมั่นของเขาเนี่ยอยู่แค่64เองนะก็แปลว่าเขาไม่เชื่อมั่นได้ขณะที่รายใหญ่บอก
ครับ
103.3 อันนี้มันคือความเหลื่อมล้ำ ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่มันเห็นเลยเนี่ยจากนโยบายอะไรต่างๆที่รัฐบาลทำเนี่ยคือมันเกิดความเหลื่อมล้ำก็แปลว่ารายใหญ่มันได้ประโยชน์นะครับหรือรายใหญ่มีการปรับตัวมีการทำอะไรที่ได้ประโยชน์มากๆส่วนรายเล็กไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนมาที่ความเชื่อมั่นของเขาซึ่งสภาอุตสาหกรรมทำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ
อืม ใช่ ครับ อือฮึ ครับ อืม
ขนาดกลางยัง 85.9 เลยนะครับ
ครับ
แต่ขนาดใหญ่แล้วมองเขาบอกคาดการณ์3เดือนข้างหน้านะครับ3เดือนข้างหน้า อุตสาหกรรมขนาดใหญ่บอกโอ้โหผมมั่นใจมาก 106.6 เลยครับ
โอ้
ครับ
ครับ
ขนาดกลางอยู่ที่ประมาณ91ก็ยังไม่ถึง100แต่ขนาดเล็กก็ประมาณ76ก็แน่นอน3เดือนข้างหน้าก็มีแต่คนหวังใช่ไหมเพราะถ้าหวังข้างหน้ามันเลวเนี่ยมันฆ่าตัวตายหมด
อืม อืม ครับ
<laughs> คือทุกคนมันอยู่ด้วยความหวังนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าเขาจะมองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความชัดเจนและคนที่เกี่ยวข้องผมถึงเรียนตลอดนะครับว่าผม observe จากสายตาของผมทุกวันเนี่ยว่าสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
SME เนี่ยสมาคมสมาพันธ์ไม่ทำหน้าที่อย่างที่ควรจะต้องทำ
อือฮึ อา
เพราะถ้าทำหน้าที่ที่ดีกว่านี้ผมคิดว่าเราจะเห็นสะท้อนมาที่
ครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นรายขนาดอุตสาหกรรมของขนาดย่อมมันก็จะขึ้นมาดีกว่านี้อีกตัวหนึ่งเป็นดัชนี
อืมของ SME อะฮะ
เขาเรียกว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจนะครับ
ครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจเนี่ยเขาจะวัด5ตัว6 ตัวคือเรื่องผลประกอบการเรื่องคำสั่งซื้อเรื่องการลงทุนเรื่องการจ้างงานเรื่องต้นทุนประกอบการและก็การผลิตนะฮะเรื่องการผลิตกำลังการผลิตพวกนี้นะครับก็ปรากฏว่าเดือนกุมภาเนี่ยนะครับสูงสุดก่อนสูงสุดในรอบ6เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่เดือนพฤศจิกา63ครับ
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
ดัชนีเชื่อมั่นเราอยู่ที่ 47.7 อันนี้คือต่ำกว่า 50 ถือว่าไม่ดีนะครับถือว่าลดลงแต่มันใกล้แตะ50ละในเดือนพฤศจิกาก็เพราะว่าเขามั่นใจแล้วว่าเดือนธันวาจะชูดแล้วนะบังเอิญมาเจอโควิดรอบ2 ธันวาเหลือ
ครับ ใช่ อืม ครับ ใช่
46 จาก
อา
47.7 นะฮะเหลือ
ครับ
47 เหลือ 46.8 มกราเหลือ
อืม
44.2 ครับ
โอ้
แล้วก็ปัจจุบันคือกุมภาล่าสุดเนี่ยเหลือ
ครับ ครับ
45.6 แล้วจะมาเอาอะไรครับใน
อ๋อ
45.6 ตัวที่เลวที่สุดเลยนะครับที่เขา เหมือนกับว่าไม่เชื่อมั่นที่สุดเลยในอนาคตเนี่ยคือต้นทุนประกอบการครับ
ทำ survey มา ครับ
มีความเชื่อมั่นแค่
อ๋อ
40% เอง 40 ดัชนีถัดมาก็คือผลประกอบการมีความเชื่อมั่น
ครับ
42.7 เองดีที่สุดในวงนี้ก็คือการลงทุน
เออ
52 นะครับซึ่งก็ดีกว่า
ครับ
50 ก็ถือว่ามันจะเป็นบวกได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจซึ่งวัดตั้ง
อา
6 หน่วยซึ่งแบงก์ชาติ
อืม
เอามาตีพิมพ์อยู่เนี่ยนะครับก็มีการวัดทุกเดือนเหมือนกันมันก็ฟ้องครับไม่ต้องไปนับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่อาจารย์ธนวัฒน์เขาทำมานะฮะอันนั้นชัดเจนอยู่แล้วแต่อันนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น
อืม ครับ อืม ครับ อืม
feeling ไปถามผู้บริโภคคือสมมุติไปถามตอนถูกลอตเตอรี่เขาก็บอกว่าดีดี
ครับ อา <laughs>
<laughs> ไปถามตอนถูกหวยกินอย่างเงี้ยก็
เออ
แหมมูดไม่ดีอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันแปรผันว่าวันต่อวันเลยแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมก็ดีเป็นความเชื่อมั่นทางธุรกิจก็ดีเนี่ยมันจะเห็นจากออเดอร์ไงครับมันจะเห็นจากออเดอร์เห็นจากผลประกอบการเห็นจากต้นทุนเห็นจากอะไรของเขาเนี่ยเพราะนั้นมันจะวัดอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะครับ
<laughs> ครับ อืม อืม ครับ อือฮึครับ
เนี่ยครับมันตัวเลขทั้งหมดเนี่ยที่หน่วยงานต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งก็ทำตัวเลขกันมากมายก่ายกองมากเลยนะแต่ผมไม่เห็น
อะฮะ
คนที่เกี่ยวข้องพูดง่ายรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเอามาใช้และเอามาใช้ผลักดัน
เอามาใช้เอามาใช้ ครับ
คือถ้าพูดอย่างฉลาดเนี่ยถ้าผมเป็นนะ
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจเนี่ยมันอยู่ในระดับนี้ผมไม่พอใจเลย
ครับ อืม ครับ
ผมจะต้องทำอย่างน้อยๆตัวที่เลวที่สุดคือต้นทุนประกอบการนะผมจะต้องทำให้มีความเชื่อมั่นเกิน50ให้ได้ในเดือนหน้า
อืม อืม ครับ
นะโดยที่เราต้องช่วยเหลือให้ซื้อวัตถุดิบให้ได้ราคาถูกต้องช่วยให้ขยายกำลังการผลิตโน่นนี่ไปรัฐบาลต้องเข้ามาดูเพื่อให้เพิ่มขึ้นมันก็มีอะไรพูดตั้งเยอะแยะนะ
อา อืม อาครับ
แล้วหลังจากนี้ค่อยไปพูดตอนสุดท้ายว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าเราทำได้โดยเงื่อนไขลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
เราก็จะสามารถเพิ่ม GDP ในปี 64 ได้ตามที่ขายฝันเอาไว้ครับ
<laughs> ครับ
ที่จริงๆจริงๆท่านรัฐมนตรีเขาอาจจะเขาก็เลยเชิงลึกไปแล้วนะเขาเอาตัวเลขอาจารย์อารักษ์พูดมาเมื่อกี้ไปวิเคราะห์หมดแล้ว
อือฮึ
ครับ
ครับ
เขาก็เลยยืนยันไงว่า 4%
อ๋อครับครับ
เออ
มีตัวเลขหนึ่ง
แต่สิ่งที่อารักษ์
จริง
อธิบายมาหรือแม้กระทั่งอาจารย์สุรชัยอธิบายมาเนี่ย
ๆเออ
ก็คือตัว C consumption domestic consumption เนี่ย
ใช่
มันก็แฟบแล้วเมื่อสักครู่ที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการของนักลงทุนในภาคอุตสาหกรรมมันก็สะท้อนว่าแล้ว I ล่ะตัว investment เนี่ยมันใครจะมีกระจิตกระใจลงทุนน่ะมันก็แฟบอีกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ อืม ใช่
อันนี้2สูบแล้วนะที่มันแฟบ
ครับ
นะครับแล้วก็
หรือ G อืม
G ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าหว่านเงินเป็น helicopter money แบบหว่านไปเละเทะมันไม่เกิดมรรคผลแล้วมีการโกงกันแหลกลานเนี่ยมันก็ร่วงอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ X ลบ M พวก intertrade เนี่ยมันก็ยังแบบปอแปปอแปนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็ดูแล้วแบบ4สูบอย่างที่อาจารย์รักเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแบบปอดแปดปอดแปดกันหมดเลยนะครับ
ครับ